โอ้ย หกหมดเลยนะครับ สุดยอด <laughs> เออ อ่าขึ้นหรือเปล่า เอ้ยเอ้ย เอ้ยสเต็ปย่ำนานะครับเอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มาแล้วนะครับ ลงมาเลย ลงแบบให้โลกไม่จำดิ <laughs> ไหน
ถ้าจะรถเสียแผล
โอ้
มีหม้ออะไรอ่ะ
<laughs> พกหม้อมาด้วยอ่ะ โอ้ยหกหมดแล้ว โอ้ย หกหมดเลยนะครับ โอ้น้ำหกหมดเลย <laughs> น้ำหกหมดเลย <laughs> โอ้ยังแจ่มนะครับสายเขียว <laughs> ต่อไปรถเอ็มคนละฝันนะครับ โอ้ย สี่คันแล้วนะครับ นี่นี่สตาร์ทไฟฟ้านะครับ นี่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs>
ติดตามพี่อยู่
โอ้นี่มีหกหมดเลยอ่ะเมาแล้ว ขอสักแก้วทำไมเนี่ย <laughs> ของแท้หรือเปล่าหกหมด โอ้ย หกหมดเลยนะครับ
เหลือเต็มหม้อ
เออมากระซิ่งมานะ <laughs> แล้วตะหม้อกับน้ำแข็งนะครับ
แต่หม้อกับน้ำ นี่กัน
อดเลยนะครับปีสัน เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเข็นฟางกันอีกเช่นเคยนะครับ ถือว่ารายได้งามมากนะก้อนละสิบบาท อ่ะเราจะไปกับวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นกัมพูชา <laughs> วัยรุ่นสีเกต ก็ไปนิ่มๆเลยนะครับ โอ้หม้อ เอ้ยเอ้ย สุดยอด <laughs> เฮ้ยน้ำหกหมด โอ้เททิ้ง เอ้ย อ่าขึ้นหรือเปล่ ติดแล้วนะครับ เอ้ย โอ้อยู่แล้ว <laughs> อ้าว เราทำไงนะครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยอย่าไปยก <laughs> โอ้พี่เอยกเล่นเลยอ่ะ เอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้พี่สันเกือบเหลือได้ชื่ออ่ะ โอ้พี่เอดีแล้วไปถ่ายไว้อ่ะ โอ้ เกือบเหลือได้ชื่อแล้วพี่สันโอ้โหตายเลยพุ่งใส่เลยนะเมื่อกี้นี่โอ้โห พี่เอไม่ถ่ายไว้อ่ะ โอ้มาอีกแล้วอันนี้จะคันนี้จะผ่านได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย โอ้ พลังร้อยสี่สิบ เอ้ย มาได้นะครับ <laughs> อ่าได้สบายนะครับ เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเอ้ยสเต็ปย่ำนานะครับเอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้อย่างแรงอ่ะ ลั่นทุ่งนะครับ ไป โอ้โห เสียวมากนะครับ เอา อืม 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 โอ้ย ฮ่า ติดอีกแล้วนะครับ โอ้มัน <laughs> มันมืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรอขึ้นตรงนี้แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ เอ้ย เอ้ยระวังนะพี่เฉลิมเขต เฮาดง เออจะคว่ำแล้ว เอ้ย โอ้ย สุดยอด <laughs> โอ้โหไม่ ไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เอา
ติดเหมือนเดิม
เอาไฟจะขึ้นหรือเปล่า เอ้ย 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 ไฟทะลุท่อนะครับโอ้ เอ้ยเอ้ยพี่เอพี่เอเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เกือบแล้วนะชื่อแล้วพี่เอโอ้
ติดก็ใส่เลยอ่ะ
โอ้ขึ้นได้สบายนะครับ ว้าวตรงนี้จะขึ้นได้หรือเปล่า อาจจะมืดมืดหน่อยนะครับ เอ้ย โอ้ย ก็มืดเลยนะครับอยากนู่น <laughs> ได้ยินเสียงกันนะครับอยากจะถ่ายให้ดูต่อแต่ว่ามันมองไม่เห็นจริงๆนะผมก็ไม่ได้มีไฟฉายมาเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ